Air4Thai เป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้เช็คค่าฝุ่น PM 2.5 ดัชนีคุณภาพอากาศของประเทศไทย เพื่อปรับกิจกรรมการดำเนินชีวิตประจำวัน หลังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นครับ ซึ่งแอปพลิเคชัน Air4Thai เนี่ยก็เป็นแอปพลิเคชันรายงานดัชนีคุณภาพของประเทศไทย โดยรายงานข้อมูลรายชั่วโมงนะครับ และก็ข้อมูลรายวัน กราฟคุณภาพอากาศย้อนหลัง 7 มื้อ พร้อมแผนที่แสดงโดยเป็นข้อมูลจากสถานีตรวจวัดของกรมควบคุมมลพิษ ควบคุมทั่วทั้งประเทศ เพื่อเป็นข้อมูลนะครับการเผยแพร่แก่พี่น้องประชาชนทั่วไป ไผที่ยังบ่มีแนะนำให้โหลดไว้เลยครับ โหลดแนวใด ใส่แอปแนวใด ไปติดตามได้จากคลิปนี้ครับ
อยากออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน แต่ก็กังวลเรื่องฝุ่น PM 2.5 อยู่ใช่ไหม เช็คค่าฝุ่นและคุณภาพอากาศรอบตัวได้ง่ายๆ ด้วยแอปพลิเคชัน Air4Thai ของกรมควบคุมมลพิษ Air4Thai เป็นแอปพลิเคชันรายงานดัชนีคุณภาพอากาศของประเทศไทย หรือ AQI ซึ่งเราสามารถเลือกดูคุณภาพอากาศได้ทั้งแบบโดยรวม หรือดูเฉพาะสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ก็ได้ ซึ่งในรายงานคุณภาพอากาศโดยรวม จะแสดงความหมายและค่าความเข้มข้นของสารมลพิษทางอากาศไว้ด้วย มีการรายงานข้อมูลทั้งแบบรายชั่วโมง และข้อมูลรายวัน หรือค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมง ซึ่งการแสดงผลจะมีทั้งแบบตัวเลขและแบบกราฟ โดยกราฟแท่งจะหมายถึงค่ารายชั่วโมงนั้นๆ ส่วนกราฟเส้นจะหมายถึงค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมงย้อนหลัง พร้อมแผนที่แสดงคุณภาพอากาศโดยรวม และค่าฝุ่น PM 2.5 ทั่วประเทศไทย โดยสามารถเลือกดูบนแผนที่ หรือพิมพ์ค้นหาบนหน้าจอ และยังเลือกดูข้อมูลฝุ่นในระดับแขวงหรือเขตอำเภอ ในรูปแบบตัวเลือกรายการตามภูมิภาคได้อีกด้วย โดยค่าดัชนีคุณภาพอากาศจะแบ่งเป็น 5 ระดับ และใช้สีเป็นสัญลักษณ์ได้แก่ ฟ้า เขียว เหลือง ส้ม และแดง ซึ่งในแต่ละระดับจะแสดงตัวเลขช่วงค่า AQI และข้อแนะนำที่ควรปฏิบัติทางสุขภาพ ซึ่งจะแตกต่างกันไปตามช่วงความเข้มข้นของสารมลพิษ โดยค่า AQI 100 จะเทียบเท่ามาตรฐานคุณภาพอากาศในบรรยากาศ หากเป็นช่วงที่สถานการณ์วิกฤต ฝุ่นละอองขนาดเล็กรุนแรงเกินมาตรฐาน ค่า PM 2.5 และค่า AQI จะแสดงเป็นสีส้มหรือสีแดง เราทุกคนควรเฝ้าระวัง โดยเฉพาะผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ควรงดกิจกรรมกลางแจ้ง และใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นที่ได้มาตรฐาน หรือหากมีอาการทางสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์ทันที ข้อมูลที่แสดงในแอป Air4Thai นอกจากจะเป็นค่าดัชนีคุณภาพอากาศแล้ว ยังแสดงค่าความเข้มข้นของสารมลพิษที่ได้จากสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศอัตโนมัติของกรมควบคุมมลพิษ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ โดยข้อมูลจะอัปเดตทุกชั่วโมง พร้อมการพยากรณ์ค่าฝุ่นละอองได้ล่วงหน้า 7 วัน ในช่วงสถานการณ์ฝุ่นละอองวิกฤต แอปพลิเคชัน Air4Thai จึงเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้เราทราบว่าพื้นที่ที่เราอยู่หรือกำลังจะไปนั้นมีค่า AQI หรือค่าฝุ่น PM 2.5 เท่าไหร่ และค่าที่วัดได้นั้นอยู่ในระดับไหน เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวป้องกัน และวางแผนรับมือกับฝุ่นควันก่อนเดินทางออกจากบ้าน เพราะฝุ่น PM 2.5 ยังไม่ได้หายไปไหน เราจึงจำเป็นต้องเช็คค่าฝุ่นก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง แอปพลิเคชัน Air4Thai ดาวน์โหลดฟรีได้ทั้งระบบ iOS และ Android
วันนี้อากาศดี ไปเที่ยวกันไหม
เช็คค่าฝุ่น ดูคุณภาพอากาศก่อนออก ด้วยแอปพลิเคชัน Air4Thai รู้ทัน วางแผนได้ ปลอดภัยกว่า